สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะก็อยู่กับชะนีหาทำอีกแล้วนะคะ เย่ก็คืออย่างที่เราเกริ่นไปจาก อี พี หนึ่ง สอง นะคะว่าธุรกิจของพี่ดีมเนาะมันเป็นอะไรยังไงแล้วสุดท้ายเราจะมาสัมภาษณ์เขานะคะว่าทำไมถึงมาเป็นสิ่งนี้ทำไมต้องอันนี้อะไรเงี้ยมันแบบอะไรคือจุดประกายของพี่เรานะคะเพราะว่าถ้าทุกคนรู้จักพี่ดีมก็จะรู้ว่าเออมันไม่ได้ไกลตัวแต่ก็ไม่ได้ใกล้ตัวขนาดนั้นนะคะสำหรับธุรกิจนี้โอเคค่ะวันนี้เราก็ได้แขกรับเชิญมาอีกหนึ่งท่านด้วยมาช่วยสัมภาษณ์นะคะก็คือสามสี่
Poomalone
โอ้โหโอ้โห
เออก่อนแนะนำตัวก่อนเป็น้พี่ของส้มโอ
ได
แล้วก็น้องดีมาจากช่อง poomalone นะครับ แล้วก็ถ้ามีเสียง รถลาวิ่งผ่านคนไม่ต้องแปลกใจเพราะเราอยู่ติดถนนมาก
บ้านช่อง ใช่ก็วันนี้เดี๋ยวคุณ poomalone นะคะกับชะนีหาทำจะมาสัมภาษณ์คนนี้ค่ะ
อ่าแนะนำตัวอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง แล้วก็ กำลังจะทำอะไรไหม
ตามที่คนรู้จักนะคะ ก็ดีมนะคะ เป็นพี่ของส้มโอเนาะก็คือ Chaneehaatum ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นน้องของพี่เอิร์ธนะคะ
ค่ะ
ก็ที่ทุกคนรู้จักก็คือรู้ว่าเราเป็นแอร์เนาะตอนนี้ก็ยังเป็นแอร์อยู่นะคะยังไม่ได้ออกนะคะ
ได้ไปต่อได้ไปต่อ
ใช่
แอบไปต่อเย
ดีใจกับเราสิดีใจกับเราด้วยนะคะขอบคุณเราด้วยนะคะ อีกอันนึงนะคะที่เรากำลังทำอยู่นะคะฝาก House of Peace Stuff นะคะ
อ่า ค่
เออ
สินค้า
ะ
duty free นะคะ King Power นะคะ เข้าไปออเดอร์กันได้นะคะที่ Instagram นะคะ House of Peace Stuff นั่นเองนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไปให้ข้างล่างนี้เลยนะคะ
จะขึ้นไปตรงไหนจะขึ้นไปตรงไหน อ่
ได้เลย
กดเข้าไปด้วยนะ
า
ค่ะ
คะอ๋อแล้วก็มีอีกลินดาบาสเกตเวิร์กนะคะ หรือว่าลินลดาเครื่องจักสานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างล่างนะคะ
ค่ะ
สามารถช้อปปิ้งได้ในทาง Shopee นะคะ แล้วก็ทาง Instagram เหมือนกันนะคะลินดาบาสเกตเวิร์กนะคะ
ใช่
อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะเป็น
ขายเก่งมากงง
เป็นฝ่ายเครื่องจักสานนะคะอ๋อแล้วก็ฝากเพจเพจท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ร้านที่ โอเค
เออมีอีก
ก็เป็นของดีมเองนะคะก็ Into the Dream นะคะใน Facebook นะคะ
อ่าอินเทอร์ดี
ไปกดไลค์กดแชร์เพจกันได้นะคะ เป็นเพจท่องเที่ยวแล้วก็กินร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ
เป็นรีวิวอย่างเงี้ยเหรอรีวิวเล็ก
ค่ะ รีวิวเบาๆโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ใช่เป็นรีวิวแบบเบาๆนะคะ แบบกลุ่ม เฮ้ยยังดิ
ๆยังยัง
เอาเหรอเห็นปากหมดแล้ว
เหมือนฝากเหมือนฝากเยอะแล้วอะ
ใช่ อันสุดท้ายก็คือที่นี่นะคะ ก็อันสุดท้ายก็คือร้านนี้นะคะ
เพิ่งเปิด
ก็เป็นขนส่งนะคะก็
เป็นร้านอะไรอยู่ที่ไหน
อืม
ก็เป็นที่ขนส่งเป็นส่งพัสดุสิ่งของนะคะ แล้วก็มีจำหน่ายกล่องพัสดุราคาถูกนะคะ ชื่อว่า shipsmile Service ค่ะ มีออยู่ที่ลพบุรีนะคะ วงเวียนกรมประชาค่ะ ก็ใครมีญาติอยู่ลพบุรีนะคะอยู่แถวนี้นะคะ มาส่งได้นะคะ แม่ค้าสวยเวอร์
เป็นเจ้าแม่เป็นเจ้าแม่อยู่ลพบุร
เจ้าแม่อยู่ลพบุรี
ใชี
เรื่องอะไรไหมคะ
่
shipsmile คืออะไร
เขาเรื่องอะไรเนาะ
เออเข้าเรื่องเลย
shipsmile คืออะไร
เออ
shipsmile คืออะไรใช่ไหมคะ ก็เป็นแฟรนไชส์เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็นรวบรวมขนส่งไว้ในนั้นนะคะ
อืมใช่
ก็จะมี Flash Express นะคะไปรษณีย์ค่ะ ดี เอช แอล นะคะ จะมีอ่า Alpha แล้วก็เป็น Lazada Drop Off อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะรวมกับอ่า
อืม
AirPay นะคะ โคกันแบบจ่ายบิลเติมเงิน บิลต่างๆ
อืม
ค่าบัตร แล้วก็ต่อพรบต่อภาษีรถอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม เยอะมากค่ะ
รอบโลกเหมือนกันนะเนี่ย
รอบโลกเลย worldwide สุดๆ
อืมคุ้มอยู่
เออ
แล้วอ่ะเมื่อกี้ shipsmile คืออะไรแล้ว
เออ
แล้วทำไมพี่ดีมถึงเลือกธุรกิจนี้
เออทำไมถึงเลือก shipsmile ก่อนก่อนที่จะเลือกธุรกิจชิปปิ้งอะมีแบบ
ธุรกิจอื่นไหมหรือไง
แคนดิเดตไหมมีแคนดิเดตไหมว่าแบบเอ้ยฉันอยากจะขายของหรือว่าอยากจะ
อ่า
ทำอย่างอื่นทำขนมทำอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
จริงๆมีในหัวเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ โปรเจกต์เพิ่มทุกทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบที่เคยมีลองทำแบบ
อืม
ตอนแรกจะทำเสื้อผ้าใช่ไหม เพราะว่าก็เป็นคนชอบซื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ก็เลยลองทำ
เออ
แล้วเรามีแหล่งเนาะ
แต่ก็ ใช่เราก็มีแหล่งแล้วก็เคยไปเดินดูเคยลองแบบเคยลองจับเคยลองมาทำแล้ว
อืม
แล้วแต่เรารู้สึกว่าคนทำเยอะมากค่ะประมาณล้านกว่าคนบนโลกใบนี้นะคะแล้วก็
ประประมาณเบลนี่อะเนาะ
เออ
ใช่แล้วทุกคนก็คือแบบกดราคากันสุดฤทธิ์เลยนะคะ
ใช
แล้วก็งงมากแบบเดียวกันแท้ๆนะคะแต่มีทั้งร้อยหนึ่งไปถึงพันหนึ่งทั้งที่แบบเดียวกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่คุ้มเรารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเลยหลายอย่างเพราะว่าเสื้อผ้ามันก็แบบไม่ได้แบบต้นทุนถูกขนาดนั้น
่ ใช่ใช่ ใช่ ไม่ใช่เว
ถ้าเราไม่ได้แบบตัดเย็บมือเองอะไรเงี้ยเนาะ
ก็เลยมาเลือกเป็นธุรกิจชิปปิ้ง
ใช่ที่จริงมีอีกแล้วแบบ
อ่า
มีเอ้ยบอกบอกเล่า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 
ใช่อีกอันนึงนะคะก็เป็นเป็นขนมใช่เพราะว่าอยู่กับน้องแล้วคือแบบน้องก็ชอบสรรหาทำอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า
หาทำจะนี้หา
ทีนี้ค่ะ
ใช่ให้หาทำเวอร์คือแบบขนมด้วยความละเอียดอ่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราใช้
ทำ
หลายอย่าง
วัตถุดิบที่มันไม่ใช่โบโบเบ้เบ้อะไรเงี้ยคือเราใช้
อืมใช้
อืม
ทุกอย่างค่อนข้างดี
ของดีอ่ะ
เพราะฉะนั้นต้นทุนมันก็เลยสูงค่ะ
ใช่
แต่อร่อยนะ
ก็มันอร่อยจริงๆค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราต้องไปหาที่วางต้องไปหาร้านกาแฟ ซึ่งบางร้านกาแฟเนี่ยเขามีแบบเจ้าประจำอยู่แล้วที่เขาเริ่มกันมาตั้งแต่ศูนย์อะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราจะไปให้เขาเลยเขาก็คงไม่มั่นใจในเราเท่าไหร่
เออ
ใช่ใช่
นะคะก็รู้สึกว่าแล้วของมันเสียด้วยมันแบบกลัววันหนึ่งขายไม่หมดอะไรเงี้ยมันก็ขาดทุนใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าเราไม่ทำดีกว่าแล้วก็
อืม
อืม
ตัดออกไปค่ะ
ใช่ ประมาณนั้น
รถไถได้ไหมรถเข็นไม่ได้รถไถได้ไหม
ตัดยากไหมอะ
หนึ่งโป๊ะสุดท้ายก็เลยมาเป็นธุรกิจชิปปิ้ง
ธุรกิจชิปปิ้ง
ที่เราเห็นเนาะก็คือพี่ดีมเป็นคนส่งของอยู่แล้ว ก็ตรงนางเลยค่ะทุกคน
นางก็จะรู้ว่าระบบชิปปิ้งอะเป็นยังไง
ใช่
เห็นภาพเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าใจคนที่ไปใช้บริการ
ใช่ใช่ใช่
คราวนี้ก็เลยผันตัวเองมาเป็นคนให้บริการแทนเดี๋ยวให้มาให้เล่าว่าทำไมถึงเลือกธุรกิจชิปปิ้ง
ถูก อืม
เพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนส่งอยู่แล้ว
อืม
กับสองเรารู้สึกว่าคนตกงานอะเยอะ แล้วถามว่าพอตกงานอะเขาไปสมัครที่ไหนมันก็คงยังยังไม่ยังไม่รับนะตอนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็คนก็จะผันตัวมาเป็นแม่ค้า
อืม อืม อื
ใช
ออนไลน์
่
ม
ต่อให้คนทำงานออฟฟิศเขาก็มีรับจ็อบเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ก็ต้องทำอะไรอีกอย่างหนึ่งที่บ้านแล้วซึ่งยังไงคนก็ต้องมาส่งของอยู่แล้ว
อืม
แล้วเกลียด นั่นแหละแล้วเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
แล้วเราก็เลยเลือกแบรนด์ว่าแบบก็อยู่ขั้นตอนของการเลือก
อ่า
อ่าฮะ
แบรนด์ว่าเฮ้ยเราเอาแบรนด์ไหนที่แบบเฮ้ยเราเป็นคนส่งเองเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีเยอะ
มันมีเยอะไหม
มีเยอะมาก
มากเยอะมากคือเราเป็นคนส่งเองเราสามารถตอบได้เลยว่าที่ไหนเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ใช่
ถ้าเอาความจริงนะก็คือ shipsmile อะมันเด้งใน Facebook เว้ย
<laughs> ต้องต้องขอบคุณทีม พี อาร์ ชิปสมาย
ใช่
อ่าเขายิง ad
ใช่
คือ
เนาะ
Marketing ยิง ad
คือเขายิง ad แล้วพอมันเด้งปุ๊บเราก็เฮ้ยอยากทำว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออมันอยากขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
คือมันคือมันมีอยู่ในหัวอยู่แล้วคือต้องบอกก่อนว่า
ใช่ใช่ใช่
มันต้องมีเชื้ออยู่แล้วแหละ
คือโปรเจกต์อะมันมีมัน
มันมีมันมี
เออ
มีเยอะในหัวมากอะไรเงี้ยแต่พอมันเอ้ยประจวบเหมาะพอดีเลยอย่างเงี้ยเวลามาพอดีก็เลยแบบลองดูไหมอะไร
อืม ใช่
เขาเรียกแบบถูกที่ถูกเวลาเนาะ
อย่างเงี้ย อ่าถูกที่ถูกเวลา
shipsmile เหมือนมันก็เขียนเลยเนาะว่าแฟดซึ่งนางชอบส่งแฟด
ใช่ชอบแฟด
ประเด็นเลย
ใช่แล้วก็เลือก shipsmile เพราะว่ามันน่าจะครบวงจรกว่า
เออดูดูครบวงจรเนาะ
มันมีหลายบริการ
แปลกเราก็ชอบเหมือนกันเราเราใจรักอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากเปิดหลายๆอย่างรวมกันเพื่อ
เดี๋ยวเราใจรัก
อ่า
แบบให้มันได้หลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราเลือกได้เราไม่เอ้ยเราไม่ส่งนี่เราส่งอันนี้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเราก็เลยเลือกเลือกว่าเอาไปแบบสองอย่าง
อืม
mix อย่างนี้ดีกว่า
ใช่
อืม
อ่ะอันและอันนี้เป็นคำถามจากเพื่อนๆทางบ้าน
จากอินสตาแกรม
Instagram เขาถามว่าแล้วพี่ดีมวางแผนนานแค่ไหนคิดนานแค่ไหนแบบ
อืม เอออันนี้อยากรู้
แบบ fresh หรือว่า
เพราะว่าเพราะว่าตกใจมากตอนรู้อะคือทำแล้ว
ว่า ทำแล้วใช่ไหมตอนเราเราไม่ได้บอกหรอ
เออ ไม่ได้บอกที่ที่มาถามไงว่าทำไมไม่เห็นบอกเลยอะไรเงี้ยเออ
เออใช่จริงก็ไม่นานนะจริงๆไม่นานเพราะว่าปกติเป็นคนคิดแล้วทำลองเลยอะไรเงี้ยถึงมันถึงมันจะพังก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเฮ้ยอย่างน้อยก็ลองมันก็รู้แล้วว่าแบบ
จริงๆเป็น mindset ที่ดีของนักธุรกิจนะ
อืมอืมอืมส่วนใหญ่เนาะ
คือคือนักธุรกิจอ่ะมันรอเวลาไม่ได้เพราะว่าโลกมันหมุนทุกวินาทีคือก็ขาดทุนแล้วอะไรเงี้ยเออใช่เลย
อืม คือเม็ดเงิน
ใส่ตาม
เออ
ก็คือวางแผนไม่นานหรอกเนาะ
อืม
ไม่น่าค่ะจริงๆเร็วมากพอแบบพอ
แล้วก็ติดต่อเขาเลยเหรอ
ใช่พอเห็นก็ลองติดต่อเลยถ้าอยากรู้ว่าเบ็ดเสร็จแบบรวมแวตแล้วมันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้พอได้ราคาแล้วก็เลยคุยกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
คุณพ่อเขาพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออ
อ่า แล้วติดต่อเขายากไหม
เออ
shipsmile ไม่ยากนะคะติดต่อติดต่อ
ไวเลยใช่ไหม
ไวแต่ว่าแบบก็จะมีเจ้าอื่นจริงๆอ่ะจริงๆมองไว้หลายเจ้ามากแต่คือติดต่อยากมากเลยรู้สึกว่าแบบ
เออเอาเราไม่พูดถึงแล้วกันเนาะว่าแบบ
เออความความอดทน
อืม
ชื่ออะไรเนาะ
มีต่ำนิดนึงก็เลยแบบ
อืม
งั้นก็คือเป็น
ได้
service เขาด้วยเนาะที่ที่เหมือนได้ใจนาง
ใช่
แล้ว service หลังเซ็นสัญญาดีไหม
ก็
เธอเขาให้อะไรบ้างเขา provide อะไรให้เราบ้างแล้วเราต้องแบบทำอะไรเพิ่มเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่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 
เออ
อ่ะ
ก็
ก็ถ้าคำถามจากคนนี้นะ
ก็ คือต้องบอกก่อนว่ามันเหมือนยกห้องห้องหนึ่งมาเลยนะคะเพราะว่าด้วยความที่เราจ่ายแพ็กเกจ
อืม แพ็กเกจของพี่ดีมเนาะ
ค่อนข้างสูงเนาะก็หกหลักขึ้นไป
อืม
เราแค่มาเรียนรู้ระบบเออเหมือนเป็น
อืม
one stop service
ใช่ใช่
แบบเข้าไปที่ shipsmile แล้ว shipsmile ก็เอาของมาลงให้จบ
ใช่ ใช่
ใช่
เนี่ยคือเข้าไปดูที่เว็บชิปสมายก็ได้
มีใครสนใจใช่ใช่อืม
ใช่
ใช่
ได้ค่ะ แล้วเขาดูแลหลังการขายดีไหม
เป็นการติดต่อเนี่ยคือ
ทุกอย่างเลยแบบว่า
คือโอเคเลย
มีปัญหาอะไร
เออถ้าสมมติว่าเครื่องมีปัญหาหรือว่าหรือหรือถ้าใน
เออ error อะไรเงี้ย
อ๋อ
กรณีแย่ๆเลยคือลูกค้ามีปัญหาอย่างเงี้ยเขาจะช่วยดิวให้ไหม
อ่า อ่า
อ่าอ่าอันนี้อันนี้ถือว่าอันนี้ถือว่าโอเคนะคะประสบการณ์ตรงเพราะว่า
ประสบการณ์ตรง
เออ
เคยเจอแล้ว
จริงเหรอ
เออใช่เครื่องปริ้นเครื่องปริ้น error คือน้อง
อ่า
error ไปเลยน้องแบบปริ้นออกมาไม่ครบอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยลูกค้าอะไรก็รออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราก็แบบแต่ดีที่เราคือมีไลน์ของ ไอ ที ของของ shipsmile ใช่
ไอที support เอ่อ support
ไอ ที support นะคะแล้วก็แบบโทรเลยค่ะโทรไปถามเขาก็บอกอย่างนี้ทุกอย่างมันก็เลยแก้เสร็จเร็วมากนะคะส่วนของการขนส่งอ่ะก็มีปัญหาแล้วก็
อืม
ทำไมอ่ะ
คือแบบ เหมือนขนส่งไปแล้วคือแบบมันเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือมันมันที่ว่าเนาะมันไม่ได้อยู่ที่เราอย่างเดียวมันไม่อยู่ที่ต้นทางมันอยู่ที่ระหว่างขนส่งด้วยแล้วก็
อืม
อยู่ที่การแพ็คด้วย
ใช่แล้วมันอยู่ที่ของ
ใช่ใช่
เออ
ลูกค้าด้วยว่าเออเขายินยอมที่จะส่งของของนี้แปลว่าเขารับความเสี่ยงในการเสียหายได้ของ
อืม
พัสดุ
อื
จริงๆอ่ะลูกค้าถ้าไม่อยากให้ของเสียหายอ่ะคือต้องเริ่มจากตัวเอง
ม
ใช
อืม
ต้องไม่ต้องไม่งก
่
อืม
ต้อง
พัน bubble อะไรเงี้ยเนาะให้มัน
ต้องเออซื้อ bubble เพิ่มมาคือต้องดูว่าของนั้นมัน
ใช่
sensitive ขนาดไหนอะไรเงี้ยเออเพราะว่าคือเชื่อมือเราดีกว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อมือคนอื่นก็แนะนำให้ซื้อซองดีๆกล่องดีๆ bubble อะไรเงี้ยเออที่นี่มีขายนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ อ่า อ่า ซึ่ง มีค่ะ
เราเราขายออนไลน์ด้วยนะคะเรา
ก็มีเพจเนาะร้านนี้ก็มีเพจ
อยากคำมาบอกนะคะ
ใช่ทักเข้ามาที่เพจก็ได้ชาวลพบุรีอะไรอย่างเงี้ยลพบุรีเหรอทักมาก็ได้ถ้าอยากซื้อกล่องอยากซื้อ
ชาวลพบุรี ใช่
bubble แบบราคาส่งอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อราคาส่งนะคะเราก็มีนะแล้วก็ต่างจังหวัดเราก็ส่งหมดนะคะ
ใช่
ก็สรุปเขาดูแลหลังการขายดีเนาะไหม
อืมช่วยช่วยช่วยเหลือเรา
ใช่
อ่ะเหรอ
เป็นเป็นคนมาอวยพร
เออเออมีมี
บอกว่า
คนมาอวยพรธุรกิจ
อ่าน้องครีมนะคะ น้องครีมบอกว่าขอให้ธุรกิจปังๆนะคะ
ฮาบุริเย่เหรอ
ปังปุริเย่ส่วนซาน่านะคะ
เออ
บอกว่าก็อยากทำบ้างแบบทำไมเก่งจังเออแบบว่าสู้
เออ เออ เออคือเราอะไปเล่าให้ทุกคนฟังอ่ะทุกคนแบบแบบยิ้มหมดเลยอ่ะ
ๆอืม เออ
น้องคือเป็นแอร์ด้วยแล้วก็แบบพอเห็นวิกฤตตรงนั้นใช่ไหมของสายการบินอะไรเงี้ยก็เลยเออไม่อยู่นิ่งก็เลยเอาตัวเองเข้ามาทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งเพิ่มอะไรเงี้ยจริงแล้วไม่ได้แค่อย่างเดียวนะทำหลายอย่างมาก
อืม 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 อืม
เออทุกคนก็แบบเออเก่งอ่ะคือทุกคนบางคนเขาแบบก็มีความสามารถแต่เขายังไม่แบบใจมันไม่ไม่สู้ไงจริงๆมันอยู่มันอยู่ที่ใจด้วยนะ
อืม ใช่ใช่มันก็น่ากลัวอยู่เนาะ ก็ขอบคุณคุณพ่อพี่ดีมค่ะ
เออขอบคุณลุงแดงที่เป็นแบบ
เงินทุน
ผู้สนับสนุนเงินทุนนะคะ
ใช่ จุดประกายจุดประกาย
ก็มีคนนึงถามว่าส่งฝอยทองได้ไหม
อ่าส่งฝอยทองเหรอคะ
ของ
ของสดนะคะจริงๆส่งได้นะคะแต่ว่าเราไม่สามารถอ่าชดเชยสินค้าได้ใช่คือ
การันตีได้เนาะ
เออ
คือเราไม่รับผิดชอบนั่นเองถ้ามันเสียหาย
คือกรณีถ้าไปถึงปลายทางแล้วเสียคือจบ
อ่ะ
ไม่ไม่สามารถเอาอะไรจากใครได้ต้นไม้อย่างเงี้ยส่งได้ไหมต้นไม้
ส่งได้นะคะแต่รบกวนแพ็ค
ส่งได้แต่ไม่ชดเชยนะต้นไม้อ่ะคือถ้ากิ่งหักหรืออะไรเงี้ยก็ไม่
ใช่หมายถึงว่า เออใช่
ใช่
ชดเชยใช่
แต่ว่าแนะแนะนำว่าแพ็คดีๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้
เออ ก็พวกสารอันตรายสารต้องห้ามก็ห้ามส่งเนาะ
ใช่
ใช่
เพราะเดี๋ยวเราเกิดระเบิดเกิดไฟไหม้เกิดอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ใช่ ก็อยากให้ทุกคนแบบเวลาไปส่งของเนาะอันนี้แบบอยากบอกว่าบอกความจริงเขาไปเถอะที่เขาถามเพราะเขาถามเพราะว่าสำคัญจริงๆอะเนาะ
ใช่บางทีบางทีอะเขาก็รับส่งแต่เขาจะแยก category ของ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเลยเวลามาส่งของต้องอย่าลืมบัตรประชาชน
อย่าลืมบัตรประชาชน
ใช่
อย่าลืมบัตรประชาชน
<laughs> เพราะว่าเป็นข้อมูลสำคัญนะคะ
<laughs> เออให้ชะนีหาทำอวยพรดิมมี่ shipsmile หน่อย
อุ้ยเขินเลยอ่ะ
เออโอนแม่
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ก็เราอะเราเห็นมาตั้งแต่ต้นเนาะว่าตั้งแต่พี่ดีมแบบว่าหนูทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยแบบความคิดเขาตลอด
เยอะมาก
เออซึ่งหนูก็ดีใจด้วยแบบสุดท้ายแล้วพี่ดีมก็ได้เลือกสักอันแล้วก็ได้ทำจริงๆแบบได้
มีเป็นพัน
อืม
เกิดขึ้นมาจริงๆถ้าจะเป็นหนูหนูก็อยากทำนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเออมันก็มีหลายปัจจัยเนาะเออแล้วก็ขอให้ธุรกิจตรงนี้ปังๆเฮงๆก็อยู่ไปตลอดอยู่กับชาวลพบุรีไปตลอดตรงวงเวียนกรมประชานะคะทุกคนมาได้ก็ก็ขอให้อยู่ไปเรื่อยๆไม่ร้องใช่ป่ะหรอนี่จะร้อง
อืม จะลองเหรอ
ไม่หรอ
นั่นแหละค่ะแล้วสำหรับคุณ poomalone ล่ะคะ
ก็ดีใจที่รู้สึกภูมิใจในตัวน้องที่สามารถเอาตัวเองอะกระโดดออกมาจาก
อืม
safe zone ได้แล้วก็กล้าทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลาซึ่งเราเรายังรู้สึกเลยว่าเราไม่กล้าขนาดนี้ get ปะเราอยู่ในที่ที่แบบปลอดภัยแล้วโอเคแล้ว
อ่า อืมอืมอืม อ่าเรารู้สึกโอเคอะเนาะ
เออแต่คนนี้คือเขาก็อยู่ในที่ที่เขาปลอดภัยแล้วแต่เขาก็ยังกระโดดออกมาทำเหมือนเอาขายื่นออกมาเรื่อยๆอ่ะ
อืม เออเออ
เพื่อแบบกุยทางแล้วก็ดูว่าตัวเองอ่ะ
โอเคไหมอะไรยังไง
ไปทางไหนได้ไกลที่สุดอะไรเงี้ยก็อยากให้ธุรกิจของดีไม่ไม่ว่าจะธุรกิจขายของธุรกิจส่งของปังเนาะทำทั้งขายของทั้งส่งของ
อืมอืม
ก็คือขอให้การงานสร้างมากๆต่อไป่แล้วก็ปลอดภัยขายดิบขายดีนะครับแล้วก็มีความสุขกับทุกอย่างที่ทำแล้วก็คิดโปรเจกต์ใหม่ๆออกมาได้เรื่อยๆถ้าต้องการความช่วยเหลือจากพี่ๆน้องๆจากญาติพี่น้องก็ยกมือบอกได้เลยกดกดกิ่งเลยบอกได้เลย
ใช อืม ค่ะ อืม กดยกมือเลยเนาะเหมือนขับเฮาเลยอย่างเงี้ย
เออ ใช่กดยกมือ
โอเคค่ะ
อ่ะก็ให้นุ่มนิ่มฝากอีกรอบนึง ธุรกิจแต่ละอย่างที่ทำอยู่แล้วก็ช่องทางการติดต่ออะไร
ค่ะยังไงนะคะก็ฝากธุรกิจที่ทำทุกอย่างด้วยนะคะ shipsmile นะคะใครที่มีญาติอยู่ลพบุรีนะคะก็ส่งได้นะคะอยู่ตรงวงเวียนกรมประชานะคะก็จะมีแฟลชเอ็กเพรสนะคะแล้วก็มีไปรษณีย์นะคะแล้วก็ฝากอีกหนึ่งก็เป็น House of Peace Stuff นะคะก็คือสินค้า Duty Free Pre-order ต่างๆนะคะจริงๆมี Pre-order ต่างประเทศนะแต่ว่าช่วงนี้ปิดประเทศอยู่ก็เลยไม่ได้ pre นะคะแล้วก็อ๋อลินดาบาสเกตเวิร์นะคะก็คือเป็นเครื่องหวานเครื่องจักสานนะคะก็สนใจสั่งได้นะคะอันนี้มีใน
ใช่
Shopee ด้วยนะคะแล้วก็ Into the Dream นะคะเพจท่องเที่ยวแล้วก็กินนะคะก็ไป search ได้นะคะใน Facebook นะคะหมดแล้วนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะจริงๆก็อนาคตมีอะไรเดี๋ยวก็ชะนีหาทำจะมาสัมภาษณ์อีกนะคะคิดว่าอาจจะมีอะไรเรื่อยๆนะคะเพราะในหัวมันมีเยอะมากเลยนะ
อืม ไปไปทั่ว ก็สำหรับวันนี้เนาะอ๋อก็ถ้า สมมติทุกคนเอ่ออยากจะส่งกำลังใจหรืออะไรก็ตามคอมเมนต์ได้เลยเราก็จะอ่านให้พี่ดีมฟังแล้วก็พี่ดีมเขาก็เข้าไปดูบ้างแหละ
อืม คอมเมนต์ใต้ใต้คลิป YouTube ใช่ไหม
ใช่
อ่า
YouTube Facebook อะไรก็ได้ได้หมดนะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เออทักมาถามอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยขอให้พี่ดีมเฮงปังอะไรอย่างงี้เนาะขอบคุณมาก
แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย